เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Exzotics วันนี้เราอยู่กันใน Roblox ในที่มีชื่อว่าเอ่อ Ragdoll Engine นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก script hack นะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเคมาละแล้วกูรู้ยังไงทีเนี้ยโอเคได้ละจะมีสามตัวนะ ตัวแรกจะเป็นอ่าอันนี้เปิดผมเข้ามาตอนแรกผมจะเปิดอันนี้ก่อน อ่าอันนี้ อันนี้คือมันจะผลักไกลอันนี้ปกติจะผลักอย่างนี้ แต่ถ้าเปิดอันนี้ นี่ไปกระเด็นไปเลยเห็นปะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันผมผมไม่เคยใช้ Walk speed อันนี้ใช้ได้ห้าสิบก็ใช้ได้อะ เห็นไหม ผมใช้เป็นยี่สิบพอวิ่งไม่ต้องเยอะ โอเคต่อไปก็ปิดปึ๊บเปิดอันนี้ bomb all ใช้ได้รอสักครู่นะมันจะระเบิดทั้งเซิร์ฟเลย ตูมเห็นไหม Crash Server ก็ทำได้แต่ผมยังไม่กดตอนนี้เพราะว่ามันจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันจะเซิร์ฟเวอร์มันจะระเบิดอืมใช่แล้วก็ Control Click to Boom ดูนะผมจะกดกด Control ข้างซ้าย นี่ผมจะคลิกรัวๆที่ตัวมันเลยนะแล้วดูมันนะ เห็นปะ โอเค Drink Potion อาร์ สิบห้านี่ ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ Whitelist ถ้าเราใส่ชื่อ whitelist นี่ถ้าเราเปิด bomb all เฮ้ย bomb server ก็ใช้ได้ ระเบิดเซิร์ฟ นี่มันก็จะประมาณนี้ เจ๋ง อ่าแล้วก็ target อันนี้คือแบบ เจาะจงเลยอยากให้โดนใครอะนะ ปิดไม่ได้ด้วยอันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาใครดี ระเบิดไอ้ดำนี่แม่งเลย มาโคม เดี๋ยวเราจะเอาเป็นใครดีนะเดี๋ยวหาผู้โชคดีก่อน เอาเป็นไอ้พ่อเสื้อส้มคนนี้แล้วกันนะ ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรอ่ะ อยู่นิ่งๆดิ W S E ต้องเขียนชื่อให้ถูกนะ W S E D Y H L ใช่ป่ะโอเคดูนะ bomb target ทีนี้มันก็จะระเบิดติดตามตัวแล้วเว้ย นี่เห็นป่ะมันก็จะอย่างนี้อ่ะพุ่งไปเลยน่ะ เห็นไหม โคตรน่าโคตรน่าสงสารอ่ะ ก็สคริปต์ผมจะทิ้งไว้ที่ description นะครับ เออนี่กลับมาละ ผมจะให้มัน invisible อ่ะมันหายตัวแล้วเห็นป่ะแล้วก็ visible นี่เห็นตัว ถามถ้าถามว่ามันส่งผลต่อคนอื่นไหมส่งผลนะครับเพราะว่า คราวที่ผมเล่นกับไอเตอร์ในคลิปที่แล้วอ่ะคลิปก่อนๆอ่ะ มันมันก็หายตัวได้เหมือนกันนะผมลองแล้ว โอเคนะ hack มันก็จะประมาณนี้นะ ซึ่ง teleport นี่ก็ใช้ได้ อืม ลืมบอกไป ไปได้หมดอะคือนี่ได้หมดเลย ได้หมดเลย invisible นี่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 เครดิตคนสร้าง by อ่านไม่ออก แบบ invisible อืมทำให้แบบหาย ก็ทำได้เห็นปะแล้วก็ส่งผลต่อคนอื่นด้วย เราจะมาดูช่องแชทมีคำ visible invisible all invisible all หายตัวหมดทั้งเซิร์ฟ อ๋อเละเทะเลยเว้ย เห็นปะเซิร์ฟนี่มันก็หายหมดแล้วอ่ะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะ invisible all อ่า หายตัวกันได้หมด เออมันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้ก็อยู่ใน description เข้าไปก๊อปวางได้เลย ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ